ไอ้พลอยเป็นเก
เฮ้ย ตัวดาบตัวดาบมาตัวดาบมาตัวดาบมาโอ๊ยไอ้
ย์
เก
ใครขอโทษ
ย์เหี้ยโคตรเกย์
เฮ้ย
ดับด้วยเหรอ
ไอ้อีควายนี่
ตัวดาบมา
เกย์เหี้ย
ด่ากูนะเย็ดแม่เป็นเชี่ยอะไร
ควายมึงเกย์ เกย์สัตว์โคตรเกย์ มึงอยาก
ไปแล้วเพื่อนเลย
อะไรแล้วไป
ไปได้เลยครับ let's go เว้ยพี่พอดหน้าเหมือนหมูเลย เออ
น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาอาหารถือปืนแบบมืออยากกินลำเย็นน้ำลายแย่ไหลย้อยเช้าฟาดฟักผัดเย็นพัดผัก
ไอ้เหี้ย
เอาไอ้เฮียนี่มองไม่ได้เห็นแม่ไปจากไปไอ้เฮียไอ้พลอยไอ้พลอยไอ้พลอยนะ
เหี้ยเสียโคตรเกย์เลยเหี้ยโคตรเกย์อ่ะสัตว์มึงเกย์เหี้ยเหี้ยโคตรเกย์อ่ะสัตว์
มึงอะเกย์เย็ดแม่อย่ามาว่ากู ไอ้กระเทย เอา
อ๋ออีนี่อีนี่นะอีนี่นะ
เฮ้ยปล่อยกู
เออ เออเอาแม่งดิเอาแม่ง เออเอาแม่งเอาแม่ง เอาแม่งอีก เออ
ไม่
เฮ้ยอย่าปิดประตูไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์เปิดประตูดิเหี้ย
รอด
เอ้าอุ้ย
อ้าว
ไม่รอด